สวัสดีครับเบาดินฮอยดินถิ่นอีสานครับมื้อนี้มา เลาะเบิ่งเห็ดพี่น้องป่าแห้งแห้งครับ แต่ว่า คิดว่าเห็ดสิออกครับนี่เบาโตครับ
ครับสวัสดีครับ
เบาโจครับ มื้อนี้พากันมาเลาะเบิ่งเห็ดนะครับ ว่าสิได้บ่ครับพี่น้องที่แน่ๆ ก้มลงเห็นแล้วครับ ดอกหนึงครับเห็ดเผิงน้ำอ้อยครับ
ว่ามันเหยียบ
เดี๋ยวเห็ดเผิงเขากำครับเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับว่าสิมีบ่นะครับเห็ดฤดูหนาวพี่น้องจังไดมาลักออกครับพี่น้องครับ
ว่ามันเหยียบแล้วบ่
เป็นกำลังใจให้ลูกนี่เด้อครับ
ใช่ไหม
สวัสดีครับ พอแล้วพอแล้วสองดอกครับ มันยังอ่อนเบาๆโจ
อ่อนแต่ว่าเพิ่นสีนี่
อุ้ยขาพี่น้องขา
เพราะว่าเพิ่นบ่ถูกน้ำฝนเพิ่นก็เลยสีนี้
อุ้ย เฮ็ดจังไดมาลักออกยามนี่ครับ
ครับ
นั่นดอกหนึง
พอแล้วครับพี่น้อง
นี่แม่นบ่นี่
แดงแดง
โอ้ดีดีดี
เป็นดอกบาน
โอ้ยมาลักออก เออนะ
แต่ขาเพิ่นสิโกนๆเพิ่นสิบ่คือหน้าฝนปานใด
ไม่ได้ นี่นะ อ้าว เพิ่นเกิดด้วยน้ำหมอกด้วยครับ
เพิ่นสิเป็นดอกแบบนี้ล่ะคันเกิดน้ำหมอก
นี่นี่ดอกเพิ่งสอนอยู่นี่นี่น้อยนี่นั่นนั่นนั่นอยู่ปลายไม้น่ะ
นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ครับดอกขึ้นแข็งง่ายๆครับพี่น้อง
นี่ใส่ใบตองสิ
นี่พี่น้อง
โอ้ยดอกสวยมาก
นี่ดีเนาะนี่
เอานี่ดอกนี้ก่อน
ว้าว
นี่ดอกนี้ก่อนเอาดอกนี้ก่อน
งามเนาะ
โอ้ดอกงามๆเลยพี่น้อง
ว้าวครับพี่น้อง
นี่ดอกนึงครับ
นี่ครับ ครับไอ้โจกำลังเอาครับพี่น้อง
แข็งให้ได้นี่
โอ้ดอกมันยังแข็งอยู่เนาะ
แข็งครับบ่จะมันแข็งก็มันแห้งครับว่า
แข็งแข็งแข็ง
แข็ง
มันดอกเฮ็ดแห้ง
ดอกนึง
ป้าดเลย
ดอกนึง
ป้านี่ดอกนึงนะจีน
ดอกเงานะดอกนึง
ป้าด งามพี่น้อง
กำลังดอกน้อยๆ
โอ้ย ครับ เฮ็ดยันมันยังงาม
แกงแซ่บเลยนี่
แซ่บครับ
มันก็คือหน้าฝน
แต่ว่าเฮ็ดให้มันสุกเด้อล่ะ
เห็ดผงสาดงามนี่แกงแซ่บพี่น้องครับ
โอ้ยแข็ง้
โอ ยดอกมางามแท้
งามแฮง
อ้าวงามเลยพี่น้อง พี่น้องเห็ดผงสาดครับ
ออริโอบ่
บริโอ
หุ่นสองดอก สองดอก
เห็ดเผึ่งนกยูงสามดอกดอกหนึ่ง
คือดอก
สลาผา
ออริโอแท้ ตาม
โอ้
สภาพอากาศแล้วเนาะ
ย หน้าหนาวนะครับ ก็สิตามสภาพอากาศอีหลีนี่แหละ ผม พี่น้องมึงเห็นหยังปีนทองขึ้นเบิ่ง เฮ็ดเบิ่งไข่อีหลี เบิ่งนี่แม่งมงกือนอนเฝ้าอยู่นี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 ่ กินของหนูทำไมคะหนูยังอึดอยากค่ะ ว้ายไม่เอาหรอก
เอ๊ะผม
เกิดตามมีตามเกิดตามฤดูกาล แม่นบ่เบาจู่แม่นอยู่
งาน
น่า
ตะมุตะมิ
เบิ่งไข่ โอ้เบาโจเห็นนี่แล้วครับ ดอกนึง
ครับโจเห็นแล้วครับ เฮ็ดยามนี่โอ้ครับ หากินยากสิบ่ยากได้แต่ออกก็ยังออกยากดินแห้ง
แข็งปักเลย
แข็งครับเฮ็ดยามนี่งาม
อยู่แล้วสิออก
เก็บมาอีกเบิ้งอยู่แถวนี้ล่ะ
เนาะ กลัวสิพอ มาสร้างมาพอแท้
โอ้ยครับดูเลย
พอได้แกงพอได้แกง
ว้าว
เช้านี้ที่ดง โอ้ เห็ดเปิดไข่พี่น้อง
ครับอาศัยว่าเมียพ่อได้แกงกินเขาเนี่ยพี่น้องโอ้ยงามครับ ป๊าดงามเนาะ
ปาด
จับโจเก็บไปเบิ่งเลยนะโอ้
เห็ดเปิดไข่
ยพ่ออยู่เรียกหมูมึงดิ
นี่มันอยู่แถวนี้ล่ะ
อยู่ใส่ล่ะ
อยู่แถวนี้ล่ะ
ป๊าดงามครับพี่น้อง
โอ้ยได้แกงแล้วพี่น้องเห็ดผึ่ง
งามแฮง
ฤดูหนาว ครับผม พี่น้อง เห็ดผึ่งแดงครับ โอ้ย เมื่อนี้เป็นวันที่11เด้อพฤศจิกายน2567ครับเห็ดจังไดมาออก นี่ โอ้พี่น้อง กำลังขึ้นก็มีพุ่นน่ะ เฮ้อ เห็ดหยังหำ
ใหญ่
พี่น้อง
เจ้าของเพิ่น้
อุ ยเนาะ
อย่ามาแย่งหนูกินนะ
ปาดเลย เฮ้ย
หนูยังอึดอยากอยู
งามครับ อุ้ย่งามงามครับ
นี่ โอ้ท้องก็ห้องโอกๆอยู่มัน
ครับ ให้โจเก๊ครับพี่น้องปาดนี่
นี่ใบใหม่นี่
โอ้ย
เอาใบใหม่เอาตัวนี้ออก
อุ้ยดอกงามเลย
ดอกแข็งดีหนาฝนมันบ่บ
ดีๆดอกหนึ่ง
เอา มา
อ่ะเก็บ
เอ้า ออกน้ำใบใหม่จ้ะ
เอาไปใส่
อ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เป็นอย่างบ่มีอยู่น้ำมือ เอาหุ่นไปเดี๋ยวให้
นี่พี่น้องมึงเลยครับ นี่เอาดอกนี้ก่อน
ป๊าดเนาะ มันงาม คือว่าหมูใหญ่เลยนี่ ครับรอดจนที่เหย่าแล้วครับพี่น้อง จะว่าหัว <laughs> ยังว่าเหย่าหรือว่าเหย่าครับผม เฮ็ดยามนี่ต้องทำใจเด้อครับ
ให้ละตี
น้ำตัง
เอาที่ผู้
นึกว่าเห็ด
เอาที่ผู้เห็นก่อนนั่นแหละตี <laughs> ว่ารุ่นกับบ่ตีแล้วเพราะว่าบ่ ป๊าดมางาม อุ้ยงามเนาะ
เฮ็ดหน้าหนาวดอกงามครับ
หน้าตึงบึนเลย
พุ่นน่ะหนาหนาพี่น้องดอกเพิ่น
ครับ อย่าสั่งเด้อพี่น้องเห็นก็ดี <laughs> บ่มีให้ ป๊าดงามแฮง
พอได้เลีย
งามเนาะอุ้ย
อันนี้ว่าเอาบ่นี่
เอาอยู่บ่เอาตืมกันบ่ ครับอุ้ยมางามเลย ป๊าด โอ้งามแฮงเลยเฮ็ดยามนี้
ข้าวตัวก็เบาโจเห็นเห็ดหยังเนาะ เฮ็ดหยังเบาตัว
นี่ในดอกนึงขุนดอกนึงอยู่ตุ่ม
ใส่ดอกหนึงหั่นนี่
สองดอก
สองดอก
ครับตัวว่าอยู่
ว่ามันเห็ดพี่เบียร์ โอ้ยแต่มันตั้งบ่อยู่กับขวดน้ำก็ได้
กินเห็นเบิดนี่ อุ้ยมางามเด้
เบิ่งเผิงเพิ่นเออแม่น
ครับ มาย่ามนี่ก็บ่คิดว่าสิได้หลายเด้อพี่น้องเพราะมันบอนยามเฮ็ดออก
ครับผมใส่อะไร
ดอกขาวๆนะมันจุ่มนึง
เขาเจ้าเฮ็ดผลดำมาหาเฮ็ดผลดำ
หาเฮ็ดผลขาว
เฮ็ดผลขาวหาไงเฮ็ดผลดำรอ10โคก็บ่พอ
เรื่องข้างล่างเพิ่นมีเผิงบ่
นี่
นี่ก็ดีว่าจุเลยสามดอก
แม่น
แม่นบ่
แม่น
อุ้ย
กำลังขึ้นว่ามันซุ่มอยู่เนาะมันก็เลย
ซุ่มครับเขาก็ไปหาเจ้าจงหม่องซุ่มพุ่นหม่องไหนเหี่ยวใส่ดูๆไว้ ว้างามครับ
โอ้ยเฮ็ดอีหยังเบาตัว ปืดขาเห็ดเผิงงงๆนี่หรือขาปาดพี่น้อง
สองดอกก็สิพ่อแกงเนี่ย
ปาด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 
สองดอกพ่อแกงเด้อครับพี่น้องสีกออกสีกออกเท่าแล้วบ่จังแล้ว <laughs> บ่เท่าแล้วกันงามบ่นี่
บ่
งามเพียงเนาะอุ้ย
เฒ่าแนวนี้
บ่าวว่าเป็นเอียงเทอเลออยู่
แกงได้
บ่าวเป็นคันอยู่
บานเพอเวอร์
มางามพอดีบ่พออีกว่าอยากทิบดอก
ที่ดอกเต็มตา
อุ้ยเผิงเพิ่น
ครับ อุ้ยสองดอกก็ถือว่าหมานอยู่เลย
ไปแล้วได้แล้วพี่น้อง
อุ้ยหมานแห้งหมานแห้ง
สิได้แกงอยู่บ่อยากเป็นไง
แม่นอยู่บ่ล่ะก็หลังแตก
ครับพอเรื่อยๆโอ้
แต่เบิ่งเผิงมันก่อน
แม่น
แม่นอยู่
มันแห้งมันกำลังแตกแล้วช่วงหน้าแล้ง
ป้าพี่น้องเฮ็ด
ดูดิถือว่าได้อยู่เด้อครับ
เฮ็ดหน้าหนาวพี่น้องงามคัก
อุ้ย
บ่ได้ปาดพี่น้องเฮ็ดผงแดงพี่น้องเฮ็ดผงแดงพุ่นน่ะ
พี่มาคนยังไงพี่พี่
บ่โจ้ท้ายบ่ได้พุ่นน่ะ
เฮ้ย
พี่น่ะปาด
น้อง ตื่นเต้นหลายกล่องเร็ว
สกลนครล่ะพี่น้องพี่ผู้อุ้ยมีแต่ดอกงาม
ครับพี่น้องล่ะ
เป็นหมูไปเลย
ขอบคุณ
หลาย
ขอบคุณ
ๆทีนี้มาเบิ่งไงพี่ล่ะพี่มาเบิ่งทางกับผมนี่
โศกดีแหละพี่น้องหมู่บักใหญ่หนึงข้างหน้าแห่งที่มี
เออบ่ต้องไปดอกเฮ็ดดำเฮ็ดเดิมบ่ต้องเห็นนะเห็นเฮ็ดแดง
เห็นแดงนะ
มีบ่ได้
พูดนะ เพราะว่าโหดไม่เหลือเลยพี่น้องเอ้ย
ครับให้โจเก็บครับพี่น้อง
ปาด
ให้พี่น้องเบิ่งครับ
ครับ
ป้า
ปาด
วายว่าได้เห็ดแดงวันนี้พี่น้อง
พูดนะพี่น้อง
สิบ่เบียร์บ่ละเห็ดยามนี่ฮะ
เห็ดออกเดือนพฤศจิกาครับ
ป้า มีที่ไหน
11 พฤศจิกาแล้วเนี่ย
11 พฤศจิกายน 2561
ว้าว67ที่61ฮะ
เอ้าคนดังแหมว่าของเอก เออ พี่น้อง
อ๋อ
หมานใส่ฤดูหนาว
เอาดอกนี้ก่อนเอาดอกนี้ก่อน
เอาออกดีๆเนี่ยใบใหม่นี่
อุ้ยมางาม
อุ้ยขา
อุ้ยขา
นี่ให้พี่น้องเบิ่งผึ่งเนี่ย ผึ่งพูดนะโอ้ย
ทั้งหมุนเองทั้งหมุนเองมีแต่ขาบางใหญ่ครับ
นี่เนาะ
ครับให้พี่น้องเบิ่งครับครับนี่นะ เลยให้โจเก็บเดียวครับจังที
โอ้พูดนะครับ
ครับกว่าที่หาพอเก็บเป็นว่ามาทางนี้ตัวนี้ ป้า ครับ ถือว่าหมูใหญ่เด้อครับพี่น้องงามไปไกล
ดอกกำลังพอดีนะบ่บาน
ดอกงามเนาะ
ดอกกำลังพอดีแก่
งาม แกงกินพอดีเลย
มาพี่
อ๋อพี่น้อง
คือว่าเป็นใหญ่เด้อ
เหลืองอุ่ยหุยเลยแดงจึงคืง
พี่แม่เอ้ยเบิ่งกับมือจิ้มให้เด้อ บ่อะไรดอกจัก
หมานใส่ปลายฝนต้นหนาว
หายากเด้อครับ
เห็ดผึ้งแดงออกทั่วดงเลยครับ
ขานี่แข็งจักปักเลย
โอ
อุ้ยยาม้นี่บ่ธรรมดา
ยมาโผดมาโพดให้พี่น้อง เก็บ
บ่ลืมกันกับหน่อไม้เด้อครับพี่น้องยามอึดเด้อยามนี่แซ่บแซ่บ
โอ้ พี่น้อง
นี่ครับ
ดอกงามเนาะคุณนะ
งามงามครับ
โอ้สุดยอดเลยครับ
เดี๋ยวต้น
โอ้
มันจะบ้า
พี่น้องเนี่ยก็เอา โอ
หมูบักใหญ่ครับพี่น้อง้
ย
ไอ้โจกับบ่มีมือที่จับแล้ว พี่น้อง
อ๋อหุ่นดอกหนึ่งหุ่นต่อยไม่ตองหุ่น
บ่ไปใช้แล้วมื้อนี้
โอ้ย แม่ๆครับ มางามแถว
หมูบักใหญ่เด้อครับเฮ็ดยามนี่
คุณนะ
โอ้ยบ่เคยมาสิพ่อเด้อย่างจนขาล่าปางกลาง นี่ครับ
จะให้ดินแห้งเอาก็เรามาเกิด
งามพี่น้อง มาเด้อขวัญเอ้ย
มาเด้อควนกุ่นควนดาควนอะไรก็ได้ก็มา
อุ๊ วาย
อยู่น้ำกุ่นน้ำเหนือน้ำตัว
ครับอยู่อย่างนี้ก็เอามาอยู่
มาอยู่น้ำขวัญมาเก่ากระหม่อม
อย่างนี้ควรเฮ็ดมันอยู่ในกระตาก่อนเด้อ
ปาด
พี่น้องเอ้ย
แกงแสบคือกันได้เฮ็ดอันนี้นะ
โอ้ยแซ่บนะครับ บ่แม่นว่าหาง่ายๆเด้อ ปีนี้ครับเที่ยแรกครับมันก็ออกหมู่ใหญ่เป็นเนาะ
ขนาดหนาฝนยังไม่เห็นหลายปานนี้
หน้าฝนพอเที่ยละ 3-4 ดอก อันนั้นไอ้ดินนั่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 น นั่นพอมันเหยียบแปดหรือแปดบ่ เห็ดผึ้งแดงครับ
ปาด
เต็มกำไอ้โจนะ
งามครับพี่น้อง
ขาพื้นที่เราเป็นตอนสอดเนาะ
ว้าว
ใช่แต่ว่าคุณเห็นง่ายแต่เห็นดำ
งามเนาะเอ้ยพี่น้อง เบิ่งในเสียน้อยๆเพิ่นกำลังออกก็มีได้นี่
จักสิใหญ่บ่ใหญ่บ่สิแห้งก่อนสัพยักดินก็แห้งๆ
ไง ถ้าคนบ่ไปตองเพิ่น
ตองพอทอนว่าเห็นว่าเห็น <laughs> ตองกันละมื้อนี้
แต่ว่าก็บ่ให้เหลือแล้วพี่น้องเอาแล้วล่ะมื้อนี้
มุ้ยเสียบเด้อ ตำแหน่งหน่อไม้หน่อยๆท่อไม่กินเที่ยวยังเอาช่วงนี้
ครับ ครับนอนออก
เฮ็ดอันนี้เพิ่นนอนเนาะ
เมื่อยเด้
ทั้งนอนลาบดินก็มี
ครับ
นี่พี่น้อง
นี่ <laughs> ยังนอนบ่ได้ตีเด้อ
อันนี้เหยียบบ่เจ๊
บ่อ่ะเอาไปโหลดครับ อ่ะบ่ได้ตีเด้อ
นี่ดอกนึง
ร้อนกับแดดว่ะ
พี่น้อง
ดอกงามแท้
ล่ะ
โอ้ยมึงเนี่ย
งามงาม
งามเนาะ
งามครับ
เบิ่งพี่น้อง
ขาใหญ่
แม่ FC เบิ่งดินที่ละแห้งดอกงามอีหลีครับ
อย่าว่าแห้งบ่แห้งอ่ะนี่ค่อยดู
ดินนิ่งแห้งเบิ่งแหน่ครับ
บวกจนขึ้นดอก
คุณน่ะดอกนี่
งามเนาะที่ไหนวะเนี่ยไอ้จุ ที่ไหนก็มีพี่น้อง
ที่นั่นพกไว้
โอ้ย
หน่อยโหด
โอ้ยพี่น้องพี่
ปาดดอก อุ้ยครับคือว่าประวัติศาสตร์พี่น้อง ช่วงหน้าฝนกับมันมาคักอยู่
ฝนก็บ่เกิดหลายปานนี้
บ่นะบ่ได้หลายเป็นเด้อหน้าฝน
สิหูไว้บ่ฮะนี่
ขาใหญ่ๆพี่น้อง
ตา
โอ้ย
ขา
อีโตนบ่ซั่น
โอ้ยปูเพิ่นสิโตน
อีโตน
โอ้ยดอก
วันที่บ่ได้คักๆแบบนี้เนาะ
แม่น
แนวเพิ่นแหลงกระดอเนาะ
โอ้ย
เบิ่งที่แม่ๆ FC ครับพี่น้องปองปาย เฮ็ดเดือนพฤศจิกาครับดินแห้งแห้งเศร้าดินให้เพิ่นเบิ่งแหน่มันผงบ่ เบิ่งพุ่นน่ะ
เฮ็ดแต่เงินเนาะ
เออเป็นตะเงิดคัก เกิดใส่น้ำหมอกคักๆตัวนี้
โอ้ยอ่ะเอาไป
เน่าบ่
เบิ่ง
บุญทะเลทางอื่นเพิ่นก็ออกคือกันนั่นล่ะแต่ว่าทาง
งามเนาะ
พี่
ตามมาตามมา
เอา
ว้าวว้าวนี่ที่มุนตึม
สกัดดาวลง นั่นพี่น้องดอกสมงามจังเลย
งามครับ
โอ้ยแดงจึงคืง
เอ้ยจนขาแตกแห้งหลาย
หน้าหนาว
นี่
ไม่ทาครีมปะ
หน้าหนาวสาวขาแตก
มีรอยแยกอยู่ใต้ง่ามขา
แอะ แยกยังแยกแตกบ่
แยกแตก
ฟ้าขาดอกนี่
ขาใหญ่เหี้ยงกันแถวนี้
คุณนะ มา ตามมา ตามมา
ปาดพี่น้อง
คุณนะ เบิ่งขาโลด อุดมสมบูรณ์
โอ้ย ไปอีกมันสิไปพ้อเห็ดผึ้งดำครับ บ่จักเนาะ บ่แน่เด้
ไข่อยู่
นะ ไข่บ่ไข่เฮากัน
โอ้ย ดอกนี่
ไข่บ่ไข่ข้าวเที่ยงเฮาก็รอดแล้วล่ะเที่ยวนี้
ดอกนี้แฮงใหญ่
ปาดพี่น้อง ขาใหญ่ในซอย
ดอกพี่น้อง
พ้อเรื่อยๆ เรื่อยๆ เป็นหมู่เด้อครับ หมู่ใหญ่ครับ หม่องเก่าเนี่ยใกล้กันนี่ละ
ทางนี้
ครับพี่น้อง อุ้ย ปาด มางาม
เบิ่งพี่น้องเบิ่งแน่ครับ
ทางนี้เนาะ
ปาด งามเนาะ คนที่พอซาเฮาบ่ล่ะ ที่พอซาเฮาบ่
โอ้ย ขาเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งแน่ในมือนะพี่น้องครับ โอ้น่ะ แม่นอิงติ่ง
พี่ สองดอก
นั่นดิ
มีดอก เหยียบเด้ นี่ เหยียบ เหยียบ
ปาด อุ้ย สองดอก โอ้ย
มันบ่แดงปานใด มันถืกแดด
ซ้ำบ่
มันถืกแดด มันเลยบ่แดง
ตากแดดหลาย มันบ่ทาครีมทาผิว นี่ครับ เห็ดอมตะครับพี่น้อง
โอ้ย นี่เด้
เอ้า
เอาโต นี่ ดอกนึง นี่
นี่ดอกนึง
เดี๋ยวผมจะไปถ่ายนำกันเดี๋ยว
นี่ นี่ นั่น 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 อยู่ตีนนั่น
โอ้ ดอกบักใหญ่อยู่ตีนบ่าวโต เปิดเอากันนะครับ
ใบตอง
เดี๋ยวผมจะไปถ่ายนำกัน
พี่ดอกนึงหลีนี่
เธอรี่ในใบตองเหรอ
เดี๋ยวเอาดอกไปก่อน เดี๋ยวอยู่ไปเห็นเลยกัน ว่ามางาม
จึง
อ๋อ งามเลยเนาะ
อันนี้ว่าได้ได้นี่ เบียร์
เบียร์บ่ ตัวใดตัวแดงๆ เนี่ยบ่เบียร์
ตัวนี้
บ่ ครับ งามแฮง
นั่น บ่โต
เบียร์ยังไง อ๋อ มางาม
สามดอกนะจ๊ะ
อุ้ย
พี่น้อง ดอก
น้อยๆ บ่หนีไปไสอยู่ หาเราเบิ่งคักแถวนี้ จักว่าเพิ่นออกคัก แต่คักบ่คักแล้วสิเต็มตา ตาตัวนั้นไม่โจครับ โอ้ จี้หน่อยๆ โอ้โห แก้มขา เอาซะ เอามาโหลด
เอาโลด
นั่นๆ
ป๊าด มางามเลยพี่น้อง
เห็นบ่ แนมเห็นบ่
เห็น เห็น เอาโลด อุ้ย มางาม งามเนาะ
สวยงามครับ
เนี่ย อ่ะ เห็นปะ เบิ่งตีหน่อยๆเพิ่นนะ ยังออกอยู่เรื่อยเด้นี่
ออกก็สิจักทำไดก็จักสิใหญ่บ่ใหญ่
จักสิไงบ่ใหญ่อยู่ดอกมันซุ่ม
เพราะว่าแห้งดิ
กระซุ่มอยู่ข้างล่าง
ผู้ใดเกิดก่อนกับผู้นั้นเลย
ดอก
เปรียบ
บ่เอาบ่
ดอกขาวๆนั่นบ่เอาบ่
โอ้ยขาวๆเฮ็ดหยังเนาะ
เห็ดรวมญาติ
ขาวๆนี่เอาบ่นี่
บ่ เห็ดรวมญาติ
บ่
มึงนี่ เห็ด
เฮ็ด EP 2 โลด
ครับ ป๊าดครับพี่น้องครับ บ่าวดินสิต่อ 2 EP เด้อครับพุ้นน่ะ ดอกกำลังตุ่มๆ ครับ เอ้ย เดือนพฤศจิกายนปลายฝนต้นหนาว มื้อนี้เป็นมื้อวันที่ อันนี้บ่าวดินสิเฮ็ดเป็น 2 EP เด้อครับ EP นี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง
เบิ่ง นี่ก็มีครับพี่น้อง
ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับ ไว้ต่อ EP 2 ครับ พี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับ สวัสดีครับ